ใกล้จะถึงวันมาฆบูชาแล้วนะคะสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะทางกระทรวงวัฒนธรรมเขาได้เปิดงานประทีปแห่งพระธรรมนำศรัทธาบูชาเพ็ญเดือนสามค่ะโดยได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานที่ลานคนเมืองให้ประชาชนได้สักการะบูชาเนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชาค่ะ โดยกระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้จัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชาทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคซึ่งที่ส่วนกลางค่ะก็ร่วมกับวัดสุทัศน์ วัดสุทัศน์เทพวรารามกรุงเทพมหานครนะคะจัดงานประทีปแห่งพระธรรมนำศรัทธาบูชาเพ็ญเดือนสามได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ เก้าสิบเก้า องค์ซึ่งเป็นส่วนพระองค์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์มาประดิษฐานณบุษบกมณฑปลานคนเมืองหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้เวียนเทียนสักการะบูชาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้เป็นประธานพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานณมณฑปค่ะ นอกจากนี้นะคะกระทรวงวัฒนธรรมยังได้อัญเชิญพระพุทธรูปปางโอวาทปาติโมกข์ตามแบบพระพุทธรูปวัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมมาประดิษฐานให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นการสืบสานพุทธศาสนาด้วยค่ะ
ถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับในเรื่องของในสัปดาห์สำคัญของพระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชานะครับก็จะจัดขึ้นที่ลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครและที่วัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับซึ่งจะมีกิจกรรมมากมายนะครับทั้ง Walk Rally ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล เก้า จุดนะครับรวมถึงการประกวดตอบมีการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะการประกวดอัญเชิญพิธีอาราธนาศาสนพิธีนะครับเรื่องของ การสวดสรพัญญะนะครับก็มีกิจกรรมเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาเพื่อให้น้องๆเยาวชนนะครับได้มีส่วนร่วมแล้วก็เพื่อที่จะช่วยกันสืบทอดบวรพุทธศาสนานะครับ
ซึ่งในงานนะคะก็มีการจัดนิทรรศการพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุประจำปีเกิด สิบสอง นักษัตริย์ การบรรยายธรรม การแสดงผลงานจากองค์กร เครือข่าย และผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา โดยงานนี้ค่ะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงหก มีนาคม ที่บริเวณลานคนเมืองและวัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะ ก็ไปกันได้นะจนถึงวันจันทร์นี้ค่ะ